บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงจากฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายแด่พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พอเสร็จสิ้นพิธีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเขียนพระบรมสาธิสลักษณ์ด้วยข้อความช่วยการรักประเทศไทยและพี่น้องประชาชนรักบ้านเรารักพี่น้องร่วมชาติด้วยความเมตตาและร่วมสามัคคีทำความดีหลังจากนั้นทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผสมนี้ก่อนที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองตลอดเส้นทาง โดยในระหว่างเส้นทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสกับบินและเอกพันที่มาเราเฝ้ารับเสด็จว่าขอบใจที่ออกมาเราต้องรักสามคัคคีขอบใจมากที่ทำเพื่อประชาชนโดยในหลวงทรงขอบใจบินและเอกพันที่ช่วยเหลือประชาชนขอให้สามัคคีกันขอให้ทำเพื่อแผ่นดินไทย สุดประทับใจกราบพระบาทน้ำตาไหลแสดงพลังจงรักภักดีเหลืองทั้งแผ่นดินโดยในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาได้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จนักข่าว CNN และช a แ n ลโฟ n e ิ s คุณโจนาธานมิลเลอร์ก็ได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงรับเสด็จโดยถามพระองค์ว่าพระสงฆนิกรเหล่านี้รักพระองค์แต่พระองค์อยากจะตัดอะไรกับผู้ชุมนุมที่อยู่บนท้องถนนที่อยากจะปฏิรูปไหมพระองค์ทรงตัดว่าพวกเราก็รักเขาเหมือนกัน และนักข่าวก็ยังได้ถามต่ออีกด้วยว่าเมื่อราชอาณาจักรของท่านมีส่วนเกี่ยวพันกับการประท้วงและเรียกร้องให้จำกัดพระราชอำนาจพระองค์ทรงตัดว่าเมืองไทยเป็นดินแดนที่ประนีประนอมกันได้ซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญ,ญญาณที่ดีไม่น้อยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อผู้ชุมนุมประท้วงในขณะนี้ โดยมีคอมเมนต์จากประชาชนบางส่วนดังนี้อันนี้คือถอยคนละเก้าฝ่ายหนึ่งถอยเข้าสังเตอีกฝ่ายถอยเข้าสกีรีสอร์ทประนีประนอมแบบเอาถึงปายการปฏิรูปของสถาบันในวันนี้คือได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับราษฎรของพระองค์ ไม่ถือเนื้อถือตัวกับราษฎรอย่างมากๆเห็นแล้วปลากเริ่มแทนทุกคนที่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้แต่สิ่งที่เกิดกับเด็กหากเป็นเช่นนั้นไม่เด็กยังถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลาเชื้อกริส์์ไหวพริปฏิภาณสติปัญญาความรู้ลำเลิศทุกพระองค์ ปากบอกประนีประนอมแต่ทําจริงคือคุกวังทวีวัฒนาและโบกปูนประนีประนอมบ้านพ่องและนี่ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นจากประชาชนทั้งสองฝ่ายที่ข้าพเจ้าได้นำมาเสนอในวันนี้และนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของสมศักดิ์เจียมธีรัสกุลนักวิเคราะห์ ก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่าเออแปลกแฮะพิธีอะไรวะให้น้ำลูกสาวสองคนเจ้าคุณพระอีกคนหนึ่งจังหวะที่ให้เจ้าคุณพระก้อยพระราชินีไม่มองเลยแฮะ ในหลวงพระราชทานน้ำสังจากพระมหาสังเพชรน้อยแก่เจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภาเจ้าฟ้าหญิงวรรณวรีและเจ้าคุณพระสินีนาศในการพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกต โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรณ์ทรงทักไทยนักแสดงบินบรรลือฤทธิ์นอกพระบรมหาราชวังในวันนี้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณอีกอย่างหนึ่งว่าเขาต้องการให้พวกราชวงศ์ต่อสู้กับผู้ประท้วงเพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยโดยบินบรรลือฤทธิ์เพิ่งขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงกับผู้ที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยพระมหากษัตริย์วชิราลงกรยังให้กำลังใจแก่สาธารณาชนและหมอะวัดรงอีกด้วยว่าทราบซึ้งในพระมหาการุณาที่คุณเป็นล้นพน้นท่านตรัสกับผมว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมา และนอกจากนี้ใน Facebook ของสมศักดิก์เจียมทีรัศกุลนักวิเคราะห์ก,ก็ยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกด้วยว่าต้องช่วยกันเอาความจริงออกมาพระมหากษัตริย์วชิราลงกรไม่ฉลาดเลยจากการพบประชาชนสองครั้งเห็นได้ชัดว่าพระมหากษัตริย์วชิราลงกร จงใจพบปากกับฐานของตัวเองและพูดจาในลักษณะฝากฝังให้กับพวกของตัวเองพูดง่ายๆจงใจแสดงให้ใครต่อใครเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันคนเหล่านี้เป็นพวกขวาสุดขั้วนับวันจะไม่มีอนาคต และนี่ก็เป็นแค่เพียงการวิเคราะห์ของสมศักเจียมเท่านั้นและนอกจากนี้ในเฟซบุ๊กของพระพุทธอิสระก็ยังได้โพสต์ข้อความดังนี้อีกด้วยว่าในหลวงทรงตรัสกับโล้นอิสระอย่างใกล้ชิดว่าขอให้คนไทยทุกคนสามัคคีกัน เป็นอีกวันที่พุทธอิสระและปวงชนชาวไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันสุดประมานมิได้ภาพที่สองตาของฉันได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาและพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์เสด็จหยุดรงหน้า โดยเฉพาะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาทรงมีพระเศโทไหลบ่าไปทั่วสารพางกายแม้ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงก้มลงกระซิบข้อความที่ข้างหูฉันก็ยังมีพระเศโทหยดลงมากระทบบ่าของฉันเป็นระยะ อีกทั้งพระสูตรระเสียงที่พยายามสื่อข้อความในพระราชหารหรือไทยให้ลูกไทยคนนี้ได้รับรู้นอกจากข้อความขอบคุณแล้วยังทรงกำชับฝากฝังให้ช่วยทำงานให้รู้ล่วงสำเร็จข้อความหนึ่ง ได้ทรงห่วงใยผสมนิกรของพระองค์ทุกหมู่เหล่าทรงปรารถนาให้คนไทยอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามาคัคคีนี่คือข้อความบางตอนที่พุทธอิสระจะสามารถเปิดเผยได้อีกทั้งฉันได้ทูลถวายรายงานภารกิจที่ได้กระทำและจะทำต่อไปให้ได้ทรงทราบอย่างคร่าวๆ เพราะโดยเนื้อแท้แล้วพระองค์ทรงทราบอย่างถ่องแท้อยู่แล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นสีหน้าและแววตาของพระสงฆ์นิกร